เพื่อนๆ เคยเห็นบ่ค่ะโตกั้งเด้อนี่ยายไก่ซื้อมานี่4 กิโลเด้อมาแบ่งกันกับเพื่อนคนละ2 โลค่ะ จะมาดองค่ะจะมาดอง กำลังตัดมือตัดตีนกันอยู่ค่ะ นี่ตัวกั้งเด้อพี่น้องเคยเห็นบ่มันแซ่บเด้อค่ะ ต้มเค็มหวานก็ได้นึ่งก็ได้เด้อแล้วก็ดองค่ะดอง ดองมันจะอร่อยเด้อค่ะ เนื้อกั้งมันจะหวานกว่าเนื้อกุ้งเนาะมันแซ่บกว่ากันเนาะ พี่น้องเคยกินบ่มากินนำกันค่ะ กั้งเด้อนี่ค่ะกั้ง อันนี้ก็ตัดเล็บตัดตีนมันออกแล้วเด้อค่ะจิดองกั้งค่ะพี่น้องจ๋า เนื้อกั้งมันแซ่บเด้อพี่น้อง มันแซ่บกว่าเนื้อกุ้งค่ะ มันสิหวาน มาดองกั้งนำกันค่ะพี่น้องจ๋า กั้งนะคะ นี่กั้งใครเคยเห็นกั้งมั้งคะ นี่เขาตัดเล็บมือเล็บตีนมันออกแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดองค่ะ เดี๋ยวจะมีวิธีดองนะคะ ยายไก่ก็ซื้อมา2 กิโลค่ะ มาดองกั้งกันนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยายไก่ได้กั้งมานะคะเนี่ยยายไก่ซื้อมา4 กิโลแบ่งกับเพื่อนคนละ2 โลนะ เพื่อนก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยแล้วนะ เอามือเอาตีนเอาเล็บอะไรออกเรียบร้อยแล้วค่ะ จะพามาทำ ดองกั้งค่ะ ดองกั้ง ดองกั้งเด้อ ทำความสะอาดแล้วนะคะ ยายไก่ทำความสะอาดแล้วนะคะ ก็ซื้อโซดามาค่ะ ซื้อโซดามานะ แช่โซดาก่อนค่ะ แช่โซดาให้สะอาดก่อนนะคะ แช่โซดาก่อน แช่โซดาไว้สัก5 นาที10 นาทีอ่ะ ให้มันสะอาดนะคะ ให้มันสะอาด แช่โซดาฆ่าเชื้อก่อน ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะคะกั้ง ทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดองกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดองกั้งกันนะคะ แช่โซดา เดี๋ยวเราจะมาดองกั้งกันนะคะ มาดูวิธีทำกันค่ะ มาดูวิธีทำกันนะคะ ยายไก่ก็แช่โซดาก่อน ขวดหนึ่งก็พอแล้ว เพราะว่าเราก็ล้างน้ำสะอาดอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวมาดูวิธีการทำกันนะคะยายไก่จะพามาทำกั้งดองค่ะ แช่โซดาได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่น้ำปลากันค่ะ วิธีทำเนาะ เราก็จะมาแช่น้ำปลา น้ำปลาก็ต้องเอาน้ำปลาอย่างดีนะ ไม่ใช่ทิพรสนะ ทิพรสมันจะเค็ม แล้วเราก็จะมีกระเทียมนะ มีกระเทียม มีพริกขี้หนูสวนนะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ชูรสเนาะ ใส่ลงไป ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะได้ ไม่เป็นไร ใส่ให้มันดูสวยงาม มันก็จะหอมกระเทียมนะคะ เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราก็จะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ใส่ดองเสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ ต้องอยู่ในความเย็น น้ำปลาใส่ไม่หมดขวดหรอก เดี๋ยวลองเอามือชิมๆก่อน ไม่เค็ม ใส่อีก เพราะว่ายายไก่ใส่น้ำตาลไปด้วยนะ น้ำตาลทรายใส่ไปหน่อยนึง เพื่อตัดรสเนาะ เพราะว่าดองเขาก็จะใส่น้ำตาลไปหน่อย เราอย่าไปใส่เยอะ เดี๋ยวมันหวาน ใส่ชูรสไปด้วยนะ เป็นกับแกล้มอย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นกับแกล้มอย่างดีเด้อค่ะ ดองกั้งเด้อพี่น้อง ดองกั้ง เคยกินบ่พี่น้อง เคยกินบ่ กั้งดองนะคะ กั้งดองค่ะ ขอขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณที่มารับชมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะไปใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวเราจะไปใส่หม้อนะ หาหม้อใส่ กะละมังมันใหญ่ไป กั้งดอง ดองกั้ง ดองกั้ง ชิมดูก่อน ใช้ได้ อร่อย เสร็จแล้วนะคะ กั้งดองยายไก่เสร็จแล้วค่ะ กั้งดองเสร็จแล้วค่ะ น้ำปลาต้องน้ำปลาอย่างดีนะคะ ถ้าทิพรสมันจะแพง ไอ้นี่ก็ขวดละ 30 บาทนะ แต่ของทิพรสมันก็จะแพง ทิพรสก็น้ำปลาอย่างดีเหมือนกัน แต่มันเค็ม ยี่ห้อเนี้ยมันจะไม่เค็ม อร่อย ขอขอบคุณนะคะที่มารับชม กั้งดองเด้อพี่น้อง กั้งดอง กั้งดองน้ำปลาค่ะ เราก็จะใส่กระเทียมไปด้วยนะ เราก็จะใส่กระเทียมไปด้วยนะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะ เสร็จแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ย อร่อยมากนะคะ ยายไก่ดองกั้งสดค่ะ ขอขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ยายไก่ด้วยนะคะ มากินกั้งดองนำกันเด้อ แล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ โอ้ย เป็นกับแกล้มอย่างดีเด้อพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เข้ามารับชม ขอบคุณค่ะ ขอขอบคุณนะคะ